อนิจจังสังขาร สิ้น เหลือแต่ดวงวิญญาณสังขารสิ้นบ่เหลืออยู่ ฤดูกาลบุญห่อเขา ท่านโยมเจ้าเพิ่นปล่อยมา มือถือเอาตะกามาคอยอยู่แต่ตีสาม ถึงยามเดือนสิบเพ็ง เพิ่นปล่อยขึ้นมาบ้าน มายืนเวินคอยท่า ในอารามจนแจ้ง มาคอยฝูงญาติพี่น้อง สิเอาเข้ามาส่งทาง